สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5ทุกคนนะครับ วันนี้ รายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่5สาระดนตรีนะครับ เรายังคงอยู่กันในเรื่องของ เครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและดำเนินทำนองนะครับนักเรียน ซึ่งครั้งที่แล้ว เราได้ ศึกษานะครับและเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสาย ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็นประเภทที่2ของเครื่องดนตรีสากล ก็คือเครื่องลมไม้ นะครับ นักเรียนก็จะได้รู้ว่า เครื่องดนตรีในกลุ่มเครื่องลมไม้นั้นมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องเป่าลมไม้นะครับนักเรียน สาเหตุที่เราเรียกเครื่องดนตรีกลุ่มนี้ว่าเครื่องเป่าลมไม้นะครับ เนื่องจากว่า แหล่งกำเนิดเสียงของเครื่องเป่าลมไม้เนี่ย นะครับ ทำมาจาก ไม้ ที่เราเรียกกันว่าลิ้นนะครับ ก็จะมีทั้ง เครื่องเป่าลมไม้ที่เป็นลิ้นเดี่ยว แล้วก็เครื่องเป่าลมไม้ ที่มีลิ้นคู่นะครับหรือใช้ลิ้น2อันนั่นเอง นักเรียนดูภาพทั้ง3ภาพนะครับ นั่นคือลักษณะของลิ้น นะครับที่ทำให้เกิดเสียง ในเครื่องเป่าลมไม้ครับ ซึ่งจะเป็น ต้นกำเนิดของเสียง นะครับแล้วจะถูกควบคุมด้วยกลไก ต่างๆของตัวเครื่องอีกทีนะครับ อันดับแรกนะครับ ขลุ่ยเรคคอร์เดอร์ นะครับเป็นเครื่องเป่า ที่อยู่ในตระกูลเครื่องลมไม้เช่นเดียวกัน นะครับ นักเรียนน่าจะเคยเห็นนะครับอันนี้เป็น ขลุ่ยที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับตามร้านเครื่องเขียนเครื่องเรียน ทั่วๆไป ก็มีนะครับก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ เริ่มเล่นดนตรีสากล นะครับก็จะไม่มีความซับซ้อนมากนักนะครับ ฟลุตครับฟลุตเป็นเครื่องดนตรีที่ เก่าแก่ที่สุด นะครับ เมื่อก่อนนั้นก็เกิดมาจากการเป่า นะครับท่อนไม้เขาสัตว์ นะครับที่มีความกลวง นะครับหรือ ไม้ไผ่ นะครับเป่าผ่านช่องลมเข้าไปก็จะเกิดเป็นเสียง นะครับฟลุตก็จะมีกลไกในการควบคุมระดับเสียงนะครับก็คือแป้นนิ้วต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ เราเรียกเครื่องดนตรีชิ้นนี้ว่า พิคโคโล ลักษณะการเล่นคล้ายฟลุตครับนักเรียน แต่มีขนาดเล็กกว่า นะครับ เสียงที่ได้จากพิคโคโลก็จะเล็กแหลม คลาริเนตนะครับ เป็นเครื่องดนตรี ที่ใช้ลิ้นเดี่ยว นะครับ ก็จะมีกลไกในการควบคุมระดับเสียงอยู่ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควร นะครับ เป็นเครื่องเป่าลมไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย นะครับ ไม่ว่าจะในวงโยธวาทิต วงออเคสตรา หรือวงแจ๊สนะครับ แซกโซโฟน อันนี้นักเรียนคงเคยเห็นนะครับ เป็นเครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งในตระกูลเครื่องลมไม้ที่ใช้ลิ้นเดี่ยว นะครับ ใช้ลิ้นเหมือนคลาริเนตเลย แต่ ลำตัวของเครื่องดนตรีก็จะต่างออกไปนะครับ ก็จะทำจากโลหะ นะครับ มีกลไกในการ ควบคุมระดับเสียง นะครับ เป็นเครื่องเป่าลมไม้ที่ได้รับความนิยมอีก ชนิดหนึ่ง นะครับ แต่จริงๆแล้ว แซกโซโฟนไม่ได้มีรูปร่างแบบนี้ เท่านั้นนะครับ ยังมีเครื่องดนตรี ในกลุ่มแซกโซโฟนเนี่ย อีกหลายแบบ นักเรียนดูภาพนี้นะครับ ทั้ง 6 ภาพนี้ เป็นเครื่องดนตรีในกลุ่มของ แซกโซโฟนทั้งหมด อันดับแรกเลยนะครับ ตัวใหญ่สุดเลย นะครับ เราเรียกว่าเบสแซกโซโฟน จะให้เสียงที่ต่ำที่สุดนะครับ ต่อมาครับ บาริโทนแซกโซโฟน ก็จะให้เสียงต่ำเช่นเดียวกันกับเบสแซกโซโฟนนะครับ ต่อมานะครับเทนเนอร์แซกโซโฟน ต่อไปนะครับ เล็กลงมาอีกอัลโตแซกโซโฟน อีกอันนึงนะครับ เป็นรูปร่าง ตรงๆแล้วนะครับ เราจะเรียกว่าโซปราโนแซกโซโฟน อันสุดท้ายนะครับ รูปร่างคล้ายๆโซปราโนแซกโซโฟนแต่เล็กกว่า นะครับ เราจะเรียกว่าโซปรานิโนแซกโซโฟน ถ้านักเรียนสังเกต ขนาดของแซกโซโฟนทั้ง 6 ตัวเนี่ย นะครับ จะมีความแตกต่างกัน เครื่องดนตรีที่มีขนาด แตกต่างกันนะครับก็จะให้เสียงที่ต่างกันออกไปด้วย โดยธรรมชาติแล้วเครื่องดนตรีที่มีลักษณะ ลำตัวใหญ่ นะครับก็จะให้เสียงที่ต่ำ เครื่องดนตรีที่มีลักษณะลำตัวเล็ก เสียงก็จะเล็กแหลมนะครับไปตามสรีระ หรือลักษณะของเครื่องดนตรีนั้นๆนะครับ นี่คือตัวอย่าง แซกโซโฟน ที่มีอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเครื่องเป่าลมไม้ที่ใช้ลิ้นคู่ ก็คือมีลิ้น2อันนั่นเลยครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่าโอโบนะครับ โอโบใช้ส่วนใหญ่อยู่ในวงออเคสตรานะครับเป็นเครื่องดนตรี ที่ให้เสียงสูง ในกลุ่มของเครื่องลมไม้ นะครับก็จะมีกลไก ในการควบคุมระดับเสียงนะครับเปิดปิด รูที่เจาะไว้บนตัวเครื่อง เพื่อเปลี่ยนระดับเสียงให้เล่นได้เยอะที่สุด นะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกได้2อย่างนะครับ คอแองเกลหรือ English Horn นะครับ เป็นเครื่องดนตรีอยู่ในตระกูลเดียวกับโอโบนะครับนั่นก็คือใช้ลิ้นคู่นั่นเอง แต่ลักษณะจะใหญ่กว่าโอโบ นะครับ จะให้ระดับเสียงที่ต่ำกว่าโอโบ นะครับ เวลาเล่นก็มีกลไกในการควบคุมระดับเสียง นะครับเช่นเดียวกับโอโบเลย แต่เนื่องจากว่าเครื่องดนตรีชิ้นนี้ มีลักษณะที่ใหญ่นิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเล่นจะต้องมีสายคล้องไว้ที่คอ นะครับเพื่อพยุงน้ำหนัก ต่อไปนะครับ บาสซูนครับนักเรียน เป็นเครื่องดนตรี ที่ใช้ลิ้นคู่ที่มีขนาดใหญ่ นะครับที่มีขนาดใหญ่ รูปร่างของบาสซูน ก็จะแตกต่างกับ เครื่องดนตรี โอโบ และ English Horn นะครับ เสียงที่ได้จากบาสซูนก็จะ ต่ำ นะครับ เรามักจะเรียกบาสซูนว่า ตัวตลกของวงออเคสตรานะครับเนื่องจากว่า เวลา ลักษณะเสียงของบาสซูนเวลาเป่าสั้นๆห้วนๆเร็วๆเนี่ยนะครับก็จะเสียงออกจะมีความตลก ส่วนใหญ่จะใช้เสียงของบาสซูนเนี่ยประกอบฉากการ์ตูนที่มีความ สนุกสนานหรือในช่วงของการ์ตูนที่กำลังวิ่งไล่กันนะครับ ถ้านักเรียนเคยดูเรื่อง ทอมแอนด์เจอรี่ นักเรียนก็จะได้ยินเสียงบาสซูนเนี่ยอยู่ในฉากที่ ทอมกับเจอรี่เนี่ยวิ่งไล่กันบ้างหรือว่าฉากไหนที่มีความตลกก็จะมีเสียงของบาสซูนอยู่ นะครับ สุดท้ายครับนักเรียน แบบฝึกหัดเพื่อทบทวนนะครับ ครูมีภาพ เครื่องดนตรีในกลุ่มเครื่องลมไม้ให้นักเรียนอยู่5ภาพ ครูอยากจะให้นักเรียนบอกนะครับ ชื่อของเครื่องดนตรีทั้ง5ภาพนี้ ว่าแต่ละหมายเลข มีชื่อว่าอะไรบ้าง นะครับ ทำลงในสมุดนะครับนักเรียนวาดรูประบายสีด้วย นะครับ เสร็จแล้วเขียนชื่อให้เรียบร้อย แล้วส่งลงในอัลบั้มนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์ถัดไป ก็จะเป็นเครื่องดนตรีกลุ่มอื่นนะครับ ชั่วโมงนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ